สวัสดีเช้านี้วันที่ 30 กันยา ณ เมืองกวางโจว ผู้คน เดินถนนเป่ยจิงลู่ไม่มีเลย ดูวัด ตอนเช้าๆคนน้อยมาก วันนี้เราจะไปไหนกันต่อ ฝากติดตามด้วย
พวก
ตอนนี้เขาทาแป้ง <laughs> เขาทาเขานึ่ง
อะไรด้วย
แล้วเขามาขูดขูดเอานี่ โอ้โหห่อนี่เป็นไง ปึ๊บปึ๊บตับปั๊บปั๊บปั๊บ นี่ อย่างเร็วเลยสุดยอดเลย ก๋วยเตี๋ยวหลอดเนื้อ อันนี้
หมูสามอย่าง
ใช่เหรอเป็นสามอย่าง
เนื้อครับ
ผมไม่ลองเอาต้องเอาปักเอาอันนี้ไปด้วย
นี่เนื้อ อ่า
นี่แต่เนื้อ
นิ่มๆเลยดูข้างในดูข้างใน
โอ้โห
แป้ง
นี่เขามีให้ปรุงพริกไทย
ผัก เดี๋ยวใส่ไม่ใช่หรอ
มาเมืองจีนกินก๋วยเตี๋ยวหลอด
อืม จิ้มน้ำนิดนึง
<laughs> เนี่ย
เป็นเละเลย
<laughs>
Okay, let's go.
ตอนนี้เป็นวันที่สองของเราครับเรากำลังจะขับรถไปที่โรงงาน กล่อง พาบ้านช่องเฮ้ยมีพานาเมล่าด้วย ดูครับตอนนี้เรามาถึงในเขตอะไรก็ไม่รู้ โรงงานอุตสาหกรรม มีแต่โรงงาน ดูไอ้นี่นักท่องเที่ยวชายหาดไอ้เหี้ยมาเขตโรงงาน เป็นประเพณีจีนนะ
ก็แบบประเพณีไทยอะ
มาถึงนี่เขา ต้องนี่
ประเพณีไทยคือแลกกันน่ะแลกกันเพราะประเพณีจีนก็ยกให้อะไรอย่างเงี้ย
รินชาให้ มาถึงเขา รินชาให้กินก่อน ตอนนี้เราเสร็จจากโรงงานแรกครับตอนนี้กำลังจะไปดูถุงที่ค้างไว้เมื่อวานแต่พอดีจุดที่มาโรงงานนี้
สวัสดีครับ
กันดารหน่อย ไม่เรียกรถไม่ได้พอดีเจ้าของโรงงานเขามาขับเบนซ์มาส่งสถานีรถไฟใต้ดิน นี่จะเป็นครั้งแรกในการนั่งรถไฟใต้ดินที่จีน ซื้อตั๋ว โอ้โห
ภาษาอังกฤษล้วน
ไหน เฮ้ยมีอังกฤษอยู่
มีนะคะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาทันสมัยแล้ว
ตอนนี้อยู่นี่นะคะไปวิ่ง大道北เราอยู่นี่เลยค่ะ
ชื่อเมืองอะไรนะตรงนี้ที่เราอยู่
ไปวิ่ง大道北
ไปต่อไป
ใช่เราจะไป
เสียสวยอะไรนะ
เสียเจี้ยว
เสียเจี้ยวเราจะไปเสียเจี้ยว
ใช่เราจะไปนี่เลยค่ะ โอเค
ใช้สแกนได้ไหม
ได้ค่ะโอเคค่ะ
เมื่อกี้ลองใช้แล้วใช้กสิกรสแกนได้เลยคือประเด็นคือถ้ารู้ที่จะไปอ่ะ เราก็ดูเอาแค่นั้นก็น่าจะไม่ยากหมายถึงว่าต้องรู้เป็นเมืองชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยนะแล้วก็ดูว่าจะไปไหนแค่นั้น
ครับผม
ไม่ยาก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 
มาแล้วครับรถ
โอ้ย
คนแน่นเลยจ้า
เลิกคิดได้เลยจะนั่งรถไฟไปสนามบินนะ นี่ครับบรรยากาศในรถไฟใต้ดินเนี่ยดูป้าย พออ่านได้อยู่ นี่เป็นรถไฟ คนเยอะมากครับ แต่นึกว่าไม่ค่อยมีคน เยอะกว่าแน่ เหมือนสยามตอน4 โมงเย็น 5 โมง
อ่ะ
ครับเราอยู่ที่สัตว์เจียวเจียวเจียว เจียว มันเป็นเมืองขายของ รวมๆเนาะแต่จะเป็นแนวพวกแพคเกจจิ้ง ใช่ไหมเราอาจจะเป็นแพคเกจจิ้งแล้วมีร้านอาหาร มีร้านอาหารเยอะ
นี่ครับบรรยากาศ
ฉางอันนี้ว่ะ ที่นี่เมืองกวางโจวนี่จะเน้นเป็นรถจักรยานยนต์ไฟฟ้านะไม่ค่อยมีเครื่องยนต์เลยเขาห้ามใช้
ครับ จอดรถแบบไม่สนใจรถครับ ที่เห็นนี่ไม่ได้ขายนะครับ แต่เขามาจอดรถกัน
นี่ครับถ้าใครมา
芥兰牛肉炒饭、潮汕小吃，
เซี่ยเจี้ยว
这里有各种经典的美食，
ก็มากินร้านนี้ครับข้าวผัดเนื้ออร่อย
让你一吃难忘。快来开启你的味蕾之旅吧！
ข้าวหน้าเนื้อก็อร่อยข้าวหน้าเนื้อตุ๋น บรรยากาศในร้าน แต่ตอนนี้คนไม่เยอะเท่าไหร่ครับส่วนใหญ่คนจะมากินที่นี่ก็
就来果园吧，
ช่วงเย็นๆนะครับนี่ครับตำแหน่งร้านนะครับจะอยู่ประมาณตรงนี้ครับ
一碗粿条汤带你回到潮汕，食材每天新鲜，从潮汕冷链运输到店，
ร้านอาหารเยอะครับสำหรับคนที่มาเดินพวกดูพวกแพคเกจจิ้งอะไรพวกนี้
还原了老家的味道和品质。本店主营新鲜牛肉粿条、牛筋丸粿条、鸭肉。
นี่ครับ ข้าวกลางวันเรากินตอน จะ4 โมงแล้วนี่ข้าวหน้าเนื้อน่ากินมากแล้วนี่โอ้ข้าวผัดเนื้อ เนี่ยอยากเข้าร้านนี้เพราะข้าวผัดเนื้อเลยเนี่ย แต่ข้าวผัดที่นี่อร่อยนะข้าวเหลาเนื้อเจ้าพ่อเซลฟี่ ติดแกรมชีวิตติดแกรม <laughs> ชีวิตติดแกรม
คนเดียวแดกสามจานนะดู
<laughs>
แล้วกูติดแกรมมานี่ติดอะไร
ฮะ
ติด YouTube เหรอ ฮะมึงติดอะไรติด YouTube
ติดโซเชียล ไปครับเดี๋ยวขอตัวกินกันก่อน
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็จบงานภารกิจมาจีนคุยธุรกิจเรียบร้อยหมดแล้วแต่เรื่องการคุยธุรกิจไปคุยอะไร มันเป็นรายละเอียดไม่อยากจะเอามาลงเท่าไหร่นะมันมีเรื่อง ราคาที่เราจะเอาไปต่อยอดได้นะก็ปกปิดเป็นความลับนิดนึง
ครับ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงเวลาแห่งการช้อปปิ้งครับเราจะมีเวลาช้อปปิ้ง คืนนี้ตอนนี้ก็ สองทุ่มครึ่งแล้วอ่ะโอ้กลับมาดึกเมื่อกี้คุยเรื่อง ที่สามนานมาก
อืมแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับเดี๋ยว
ก็เลยกลับ ถนนเป่ยจิงลู่เว้ยคราวนี้ไม่พลาดแล้วไอ้เหี้ย
แหมดูครับดูบรรยากาศ
เดี๋ยวรอบๆ
โดยรอบนะครับอันนี้นี่ ตึกข้างบนก็เป็นร้านอาหารนะครับ
ไปเดี๋ยวเข้าไปในห้างนี้ก่อนห้างนี้ชื่อห้างอะไรไม่รู้
ส่วน ข้างหลังเรานี่อันนี้คือโรงแรมที่เราพักนะครับ
ทีมอ เมอร์เคียวครับก็ราคาไม่แพงมากครับคือละ 2,000 กว่าบาทแล้วก็ห้องน้ำดี
อืม
อัตโนมัติหมด แต่เราดันมาวันที่เขาจะเป็นวันหยุดชาติจีนเขาจะเหมือนกับทำความสะอาดแทงน้ำเขาเขียนป้ายไว้เลยก่อนว่า
<laughs>
น้ำจะไม่ไหล
นี่อันนี้วันที่เราจะไปนะครับ
เดี๋ยวนี่หันมาเดี๋ยวมีคนตุ๊กตาด้วย
อ่า
เดี๋ยวไปกดเดี๋ยวกดตุ๊กตาโชว์ด้วย
อ่าโอเค
ตอนนี้เราเข้ามาดูในงานโปเกมอนนะครับ โปเกมอนจัดอยู่กลางห้างเลยนี่มีรูปโปเกมอนอย่างนี้ด้วย กำลังมุงเลย 来这个是吧？ เป็นตุ๊กตา นี่มีการ์ดด้วย นี่ การ์ดโปเกมอน นี่จะเป็นการ์ดหมดเลยเนี่ย rate ค่าเงินตอนนี้ดีด้วยนะ rate ค่าเงินหยวน 4.6 นะประมาณเนี้ย 4.6 นี่ตุ๊กตาปิกาจูโห ขวัญใจยุค 90 เลย เซอร์ก็มีนะเนี่ย นี่พวงกุญแจ โอ้นี่ถุงกระดาษ แก้วน้ำที่ใส่การ์ดเนี่ย ตุ๊กตานี่ปิกาจู ปิกาจูชาวจีนนะ ที่คาดผมก็มีที่คาดผมก็ประมาณนี้ครับเข้าไปในงานเดี๋ยวออกไปพอดีมีออเดอร์มาต้องซื้อขนมด้วยซื้อขนมไปฝาก โอเคเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวไปเจอร้านต่อไปกัน นี่ครับร้านขนมปัง ที่คนมาเดินถนนเป่ยจิงลู่เนี่ย ต้องมาซื้อกินเลยนะ ที่เด็ดของเขาเนี่ยครับขนมปัง หน้า หมูหยองเละๆเนี่ย ทีเด็ดเลย เข้าคิววันนี้คิวไม่ยาวเลยนะ ร้านอยู่ตรงนี้นะ มาเดินมาข้ามจากตรงโรงแรมเมอร์เคียวมาแยกแรกเลี้ยวซ้าย ก็เจอเลยร้านขนมปังร้านดัง อ๋อแล้วนี่ได้นี้มาด้วยหลีหนิง ชอบพอดีชอบตีแบด ก็ได้เสื้อได้กางเกงมา
ส่งมาแบบว่าไนกี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวต่อไปหาร้านข้าวก่อนผมไม่ไหววันนี้เดิน
ซื้อไนกี้แต่ว่า ตรงคล้ายๆ
ขาลากหมดเลยเดินเยอะมากวันนี้
เออ
กี่หมื่นเก้าเนี่ยวันนี้เดินไปอ่ะ โอ้โห 9,000 ไม่เยอะเท่าไหร่แต่รู้สึกเหนื่อย ก็อันนี้เดี๋ยวหาอะไรกินเดี๋ยวกลับโรงแรมแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็น่าจะออกโรงแรมแต่เช้าพอดีมีเด็กฝากซื้อของด้วยครับงั้นเดี๋ยวเจอกันทีพรุ่งนี้เลยคลิปนี้ ถ่ายได้น้อยหน่อย ไม่ค่อยได้ให้ได้ดูอะไรเยอะแยะเลย เนี่ยถนนเป่ยจิงลู่แต่นี้ก็ดึกแล้วนะนี่ก็เท่าไหร่ 4 ทุ่มครึ่งที่นี่แล้วอะ นี่ก็เป็นอีกร้านหนึ่งร้านดังนะ ร้านปลาหมึกย่างนะดูดิโหหนวดปลาหมึกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเนี่ย ย่างสดๆนะ มีทั้งหนวดมีทั้งหมึก ได้มาแล้วครับลองชิมกันดูเอามึงชิมก่อนเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวกูถ่ายรูปก่อน <laughs> นี่2 ไม้เท่าไหร่58 หยวนตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ176 บาท วันนี้กินไปแล้วสองชิ้นเฮ้ยมันไม่เหนียวนะ แล้วก็เด้งๆไม่เหนียวรสชาติก็เป็นหม่าล่าแต่ไม่เผ็ดมาก กินได้อร่อย
เด้งเลยเด้งเลย
เด้งแต่มันไม่เหนียวอะ
อืม
กรุบๆจะใช่ราคาที่จะ
เฮ้ยเออเชื่อกูดิ
เท่าไหร่อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ครับอันนี้คืออันนี้ไส้กรอก
อ๋อไส้กรอกแยกไม้
15 หยวน สองไม้
แต่เราสั่งอันนี้ไป7 ไม้ใช่ไหม
สามไม้20
มึงอันนั้นไป7ป่ะเนี่ยอันนี้
แต่อันเนี้ยเนื้อไม้เล็กเนี่ย อัดยังอ่ะ
อัดโย
7 ไม้ 20เนื้อไม้เล็กนะสำหรับเนื้อไม้เล็ก
7 ไม้ 20
ส่วนมาเนื้อไม้ใหญ่เนี่ย มันไม้ละ15 บาทแต่วันนี้เขามีโปรโมชั่น
เฮ้ยแปลไม้ถัดแปลไม้
其那顶清笑，其那可能那个的。You strike the right find the take it, you bring your sting your brian down, but tag your right, your form on the T break and find the night say.
ซื้อ2 แถม 1 เท่ากับ
ก็ 30
30 หยวนได้3ไม้
ไม้ละ10 หยวนเท่ากับไอ้ที่นี่ไม้ละ50
เพราะว่ามันไม้ละ15ไง
ทั้งหมดเป็นกี่บาท
ทั้งหมดเป็น50 หยวนนะครับ
50 หยวน
เป็นไงผมเรียนมา
เอาไป100 เดี๋ยวไม่เห็นแบงค์เอาไป100
100นะครับ อ๋อนี่ให้ค่าแปลใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ให้เขาจ่ายตังค์เขาไอ้สัส เฮ้ยทาโกยากิก็มีว่ะ ทาโกฮะ แปลใหม่ อะไรนะ
ไม่ต้องแดกข้าว
ก็ไม่ต้องแดกแล้วซื้ออะไรกินเล่นไปเลย
อ๋อวันนี้เป็นวัน street food นะครับ
street food street food
วันนี้ street food
นี่ดูเขาย่างน่ากินมากเลย
อันนี้ อ๋อทาโกะ
โอ้เขาไปคลุกผงนี่ไปคลุกผง
ไอป่นจีนเนี่ย
ไปที่นี่ก็จ้องสาวอย่างเดียวระวังรถผัวเขาด้วย
เฮ้ยเอา
ฮะหรือไม่จ้องหรือไม่จ้อง
แล้วมึงอยู่หลังกล้องมึงจ้องไหม
จ้องเลย ไอสัตว์
เฮ้ยเหี้ยอะไรติดปากไปหมดเลยเนี่ยทั้งมึงทั้งกูแล้วกูติดไหม
กูเหรอ อ้าวกูคนเดียวเลยถ้างั้นมึงไม่มี
อ้าว <laughs> ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
ได้เหรอ
อ้าวโหกวนส้นตีนนี่
นี่ใส่ผงด้วย
ครับนี่เป็นผงหม่าล่านะบอกกับทางร้านไปแล้วว่าเผ็ดเผ็ด
ไอ้เหี้ยนะ
spicy spicy very very
ไอ้เหี้ย
พวกใส่ไม่ยั้งเลย
พอเมื่อกี้บอกผ่านตม.กูบอกว่า with together เนี่ย my with friend with my friend ไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ ไป
I 3 day I am at เมอร์เคียวเหี้ย
เมื่อกี้มึงไปโรงงานกระดาษก็ถามพูดอังกฤษได้ไหม no
ใช่ไหมตม.ถามไม่ตอบ
ไม่ตอบแล้วสุดท้ายก็ไปก่อน
ไอ้เหี้ยเขาทักเขาคุยอะไรไม่รู้ไม่ตอบนั่งนิ่งหน้านิ่ง แล้วก็แต่เขาก็ให้ไปจริงไอ้เหี้ย
สุดท้าย ไปเร็วด้วยสุดท้ายไปเร็วด้วยเขาไม่ซักถามอะไรมากมาย
เป็นอีกเป็น
ผีคนไทยกินง่ายอยู่ง่าย
เอาขึ้นมาถืออะไรมั่งถือไว้อะ
ร้อนเนี่ยมึงลองดิมึงลองถือดิ
คนละไม้ไม้ใหญ่ก่อนไม้ใหญ่น้ำหนัก
ไม้ใหญ่ก่อนนะครับ
อันนี้น่าจะเป็นอะไรเนื้อเหรอไอ้ไม้ใหญ่นี่เนื้อเหรอ
เนื้อหมดนะครับ
อ้าวไอ้นั่นก็เนื้อเหรอ
เนื้อเหมือนกัน
อ้าว
แต่ไม่รู้เนื้ออะไรไงแค่นั้น
<laughs> มันกูว่ามันต้องมีอันนึงเป็นม้าไอ้สัส <laughs> ก็ยังมีลูกม้าของเนื้อแกะเย่ว่ามีอันนึงเป็นไม้สัส โหมันแม่ <laughs> ร้อนไอ้เหี้ยครับแรกร้อน
ร้อน
เฮ้ยดีว่ะ แล้วเผ็ดเลยอ่ะ เฮ้ยแต่เนื้อเปื่อยนะเนื้อลุยเลย
ยอดนะไม่ใช่เหนียวนะ
ไม่เหนียวแม่งเปื่อยเลยอ่ะเฮ้ยดีดีดี อร่อยเลย
หมายเล็กนะครับ
ไม้เล็กไม่รู้ไม่
น่าจะเป็นเนื้อม้าครับ
อันนี้ม้า อันนี้เนื้อเล็กไม่รู้เนื้ออะไร ไม่เหนียวเลยอร่อยมากเลยอันนี้ กัดนี้ยุ่ยเลยอ่ะ
แต่เนื้อมันจะออกแห้งๆหน่อย แต่ว่าอร่อยเหมือนกันเพราะว่ามันคือ เนื้อแกะหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เพราะว่าเรายังไม่ได้แปลไง ปกติผมมองปุ๊บรู้เลย
ไอ้เหี้ยรู้เลยว่าแดกได้ก็พอแล้ว
<laughs>
นี่ก็เท่าไหร่4 ทุ่มกว่า 4 ทุ่มครึ่งนะจะ5 ทุ่มแล้วซื้อน้ำแล้วก็อาจจะขนมปังเนี่ยร้านที่เด็ดเมื่อกี้คิวยาวอยู่เดี๋ยวขอนั่งกินก่อน นี่ พักที่โรงแรมครับมี ไวน์ให้กินฟรี มีชาแล้วก็มีกาแฟ แล้วก็นั่งเนี่ย เมาแล้วค่อยขึ้นไปนอน